มีความกังวลใจหรืออะไรไหมพี่
ไม่มีเลยครับก็บอกแล้วอย่างนั้นผมผ่านคดีหมิ่นประมาทมาเยอะนะครับก็ มั่นใจว่าไอ้ที่เราออกไปพูดเนี่ยเราไปเพื่อจะรักษาผลประโยชน์ให้กับลูกความแล้วก็เป็นการช่วยกลุ่มเด็กนะครับที่มีความฝันอยากจะเป็นนักร้องอยากจะเป็นศิลปินนะครับแต่ว่าถูกจำกัดด้วยค่ายเพลงที่มีสัญญาอยู่ในตอนนั้นนะครับ
ไหนยังไงบ้างครับพี่
ก็ถูกฟ้องนะครับในเรื่องของหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณานะครับก็เป็นบริษัทค่ายเพลงที่ตอนนั้นเนี่ยผมได้ออกไปแถลงเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของน้องพอสนะครับเกี่ยวเรื่องสัญญาที่ไม่เป็นธรรมนะครับก็ปรากฏว่าค่ายเพลงเนี่ยมีการฟ้องหมิ่นประมาทมาศาลไต่สวนไปว่ามีมูลนะครับก็เดี๋ยว ตอนนี้ชั้นพิจารณาแล้ววันนี้ก็คือผมมาในฐานะของตัวจำเลยนะครับมาก็คือมาปฏิเสธนะครับแล้วก็จะมาสรุปแนวทางว่าจะมีการสืบพยานกันกี่ปากโจทก์เท่าไหร่จำเลยเท่าไหร่นะครับก็ขอพี่นักข่าวรอฟังผลแล้วกันว่าไอ้สิ่งที่ผมทำเพื่อ น้องๆวง Yes Indeed เนี่ยจะผิดหรือไม่ผิดยังไงนะครับ
มีความกังวลใจหรืออะไรไหมพี่
ไม่มีเลยครับก็บอกแล้วอย่างนั้นผมผ่านคดีหมิ่นประมาทมาเยอะนะครับก็ มั่นใจว่าไอ้ที่เราออกไปพูดเนี่ยเราไปเพื่อจะรักษาผลประโยชน์ให้กับลูกความแล้วก็เป็นการช่วยกลุ่มเด็ก นะครับที่มีความฝันอยากจะเป็นนักร้องอยากจะเป็นศิลปินนะครับแต่ว่าถูกจำกัดด้วยค่ายเพลงที่มีสัญญาอยู่ในตอนนั้นนะครับ
พี่ตั้มวันนี้ มีอีกคดีหนึ่งที่น่าจะมีความเกี่ยวพันกับพี่ตั้มมาก่อนหน้านี้ถ้าเกิดเจอกันบนบัลลังก์หรือว่าห้องใกล้เคียงกันยังไงครับพี่วันนี้
ครับ ก็วันนี้ก็ เซอร์ไพรส์นะครับที่รู้ข่าวว่า วันนี้ตัวคุณแม่จะมาด้วยนะครับก็มีการฟ้องกันเกิดขึ้นเนี่ยก็เพิ่งจะทราบจากพี่นักข่าวเนี่ยแหละนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเจอคุณแม่คงจะทักทายนะครับในฐานะที่เราเป็นเด็กกว่านะครับก็คงจะไปสวัสดีนะครับแต่ในเรื่องส่วนเรื่องของคดีเขาเนี่ย เราก็ไม่รู้ว่าเขาฟ้องกันเรื่องจากการพูดในคราวไหนยังไงก็ไม่รู้เขาว่าหมิ่นกันหรือไม่หมิ่นกันยังไงนะครับก็ต้องให้ศาลท่านพิจารณาต่อไปครับ
ตัวคุณแซนก็เดินทางมาด้วยวันนี้เห็นว่าก่อนหน้านี้ก็มีการเหมือนทางโซเชียลมีการพูดกันเรื่องตรงนั้นพี่ตั้มจะเจอกันวันนี้จะคุยกันได้ไหมครับพี่
ไม่คุยครับกับแซนผมไม่คุยผมคุยกับคุณแม่ดีกว่านะครับคุณแม่ถึงแม้ว่าจะ ความเห็นไม่ตรงกันอะไรครับแต่ว่าผมก็คิดว่าเขาก็ ตลกดีนะครับ <laughs> แต่แซนนี่ไม่ตลกนะครับแลดุน่ากลัว โอเคนะครับ